มาช็อปแล้วก็ มาดูทุกคนช่วยกันโปรโมทแล้วก็ช่วยกัน
คือสมาคมร้านค้าและเครื่องดื่มจังหวัดระยองก็เป็นระยอง คณะกรรมการสมาคมร้านก็เป็นการเชิญชวนให้กับพี่น้องคนกรุงเทพระยองเองนะครับ แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยชนะเลิศก็จะมีรางวัลใหญ่กับเรามูลค่าแบบนับหมื่นบาท
ในลำดับต่อไปนี้ค่ะ จะเป็น และนี่คือพิธีการเปิดงานอย่างเป็นทางการระยอง Crab Carnival สองพันยี่สิบสี่
แดงแต่ไม่ต้องต้มนานเพื่อต้มเอาน้ำเค็มออกจาก
ไปสักครู่หนึ่งนะคะ
ปูไปต้มเนี่ย ความเค็มของปูเนี่ยก็จะออก
ไม่อมน้ำมันเออใช่ทำไมเวลาหยกท่านประธานในพิธีค่ะเรียนเชิญทั้งแปดท่านค่ะ โดยทั้งแปดท่านนะคะจะมีคุณทัศนียาค่ะคุณปะกฤษชนกค่ะส่วน ทุกท่านค่ะขอกดไลค์รูปหนึ่งได้ไหมคะขอบคุณค่ะ ท่านไหนที่ยังไม่ได้ภาพไหมคะ เองก็มีของที่ระลึกนะคะ จะมอบให้กับท่านระยอง Crab Carnival ซึ่งขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะกับท่านนะคะขายดีขายหมดขายเร็วแต่แอบกระซิบบอกร้อยจานด้วยกันให้กับทุกท่านเลยที่มาของงานผัดไทยแม่สวยรวมไปถึงร้านอื่นๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณทุกร้าน และตอนนี้ทุกท่านเห็นด้านบนเวทีใช่ไหมคะนี่แหละค่ะความพิเศษของสวัสดีค่ะเชฟเบียร์ค่ะ
ทั้งความเค็มไข่เค็มแล้วก็ปรุงรสปูเนี่ยเราใช้ทั้งปูดำทั้งปูนิ่มนะครับผม ซอสถึงจะเข้าไม่ตัวเข้าไม่ถึงตัวเอ่อตัวปูนะครับผม นี่ครับขออนุญาต
ให้ทำอย่างสะดวกสบายหลงกระซิบบอกหลงลงนี้มาคีแล้ววันนี้เชฟเบียร์ก็มีร้านมาด้วย มาที่อยู่ตรงไหนคะเชฟขา จะดีขึ้นใช่ไหมคะอร่อยขึ้นอ๋อ นี่ไงเราได้เคล็ดลับแล้วคุณใช้น้ำมันรำข้าวแล้วไปแรงเลยเพราะอุ๊ยอยากรู้ทุกอย่างเลย ค่ะ ใช้เวลาไปเมื่อสักครู่ประมาณ สอง นาทีในน้ำมันร้อนๆ ไฟแรง